ระมหาอำพลมหาปัญญาปาฏิโมกข์ภิกขุนะครับ ครับก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับประเด็น เรื่อง น้อง ที่ผมน้องหมานะครับ ก็ประมาณตอนนี้ก็เลี้ยงได้ก็ประมาณ 5 เดือนแล้วประมาณนะครับแต่ประมาณ แล้วผมก็ ไปขอ มาเลี้ยง จากวัด แห่งหนึ่งนะครับ ในอำเภอนั่นแหละ ในอำเภอแห่งหนึ่งนะครับที่วัดแห่งหนึ่งใกล้ๆมหาลัยแห่งหนึ่งนั่นแหละนะครับ ผมก็ เข้าไป ขอแม่ชีเพื่อจะเอามาเลี้ยง นะครับก็ จน เมื่อวานมะรืนนะครับ ผมได้ไปตามเอาที่วัด ไม่พบ ไม่เจอนะครับ ก็ได้หายไป ผม ก็ได้สอบถาม คนในวัด พระในวัดนะก็บอก ไม่รู้ไม่เห็น เหมือนกันไม่เห็น มาวันสองวันแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็อ้างว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็เดินตามหา ทั่ววัด ทั้งเรียกชื่อด้วยนะครับ น้องก็ชื่อน้องฌอนนะครับเรียกชื่อด้วย ผมก็ ไม่พบนะครับ <coughs> ก็มีลักษณะ รูปร่างล่าสุดนะครับก็ รูปร่างก็เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ คลิปวิดีโอที่ผมถ่ายคลิปเล่นกับ น้องล่าสุดนะครับเมื่อ เกือบอาทิตย์นี้เองนะครับ ฝากไว้กด ไว้ในใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ชมนะครับ ว่ามีรูปร่างลักษณะอะไรเป็นรูปร่างเนี่ย ของน้องเองเนี่ยก็จะเป็นตัวสีออกขาวดำนะครับ เป็นขาวๆเป็นจุดดำๆนะครับแล้วก็ หน้าเนี่ยใบหน้า ของน้องเนี่ยเขาก็จะคล้ายๆกับมีจุด สีตานะครับเป็นสีตาคล้ายๆกับหมาสีตามีจุดตรงระหว่างคิ้วข้างบนมานะสองจุดนะซ้ายขวาเลยนะครับคล้ายๆกับหมาสีตานะครับ คือ ก็เลี้ยงมาก็ อย่างว่าเนาะคนที่เลี้ยงสัตว์ เลี้ยง น้องหมาน้องแมวก็ผมรู้ดีนะครับว่า มีความรักความเมตตาความเอ็นดูความผูกพันนะครับ ก็ผมก็ไม่อยากจะ สูญเสียเข้าไปโดยที่ หรือผมไม่อยากจะ ให้เขาไป ที่ยังไงคือหาไม่พบเจอจู่ๆก็หายไปเงี้ยโดยที่ ไม่ทราบสาเหตุโดยที่ไม่รู้ความจริงอะนะครับ ผมก็อยากจะ ได้น้องกลับคืนมานะครับเพราะว่าผมก็ คิดตั้งแต่แรก ที่ได้น้องมานะครับว่าผม จะดูแลน้อง จนกว่าจะ ตายจากกันไปข้างหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็พูดกับน้องไว้ผมก็ รักน้อง นะครับก็มีความรักความเอ็นดูความเมตตานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับแต่อย่างว่าเนาะทุกคนก็มีทั้งความรักความเมตตามีทั้งความเกลียดความชังนั่นแหละ แต่เมื่อความรักความเมตตาก็ มีความรักความเมตตาความเอ็นดูความใคร่ก็ถึงที่สุดนั่นแหละนะครับนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะมีความรักความเมตตามากกว่านะครับ ทุกๆคนแหละนะครับที่ต้องการที่จะเอามาเลี้ยงเนี่ยเพื่ออะไรมีจุดประสงค์และเป้าหมายอยู่สำหรับผมแล้วเนี่ย เลี้ยงน้องเข้ามาเหมือนพี่เหมือนเพื่อนเหมือนน้อง นะครับ เหมือนลูก เหมือนทุกแทบทุกอย่างนะครับ ใครเหงา นะก็ว่างๆก็ออกไปเล่นกับน้องนะครับ ก็น้องก็ เป็นน้องหมาที่มีจิตใจแจ่มใสร่าเริงเบิกบานเลยนะครับ ไม่มีจิตใจที่เศร้าหมองนะครับไม่มีจิตใจที่ซึมเศร้านะครับ ผมอยากจะได้น้องคืนนะครับ ผมก็ พูดตรงผมก็ เสียใจแล้วก็ร้องไห้ มาหลายครั้งแล้วนะครับเพราะคิดถึงน้องนั่นแหละนะครับเดี๋ยว วันพรุ่งนี้เนี่ยผมกะว่าจะไป ตามหาอีกทีนึง ที่นั่นผมเอาฝากไว้ตรงนั้นแค่ ผม ไม่ได้ละทิ้งเขานะ ไม่ได้ละทิ้งน้องนะผมก็มานี่มาอยู่บ้านเนี่ยนะครับ ก็ไกลอยู่เกือบ30กิโลนะครับประมาณ30กว่ากิโลเนี่ยจากบ้านไปถึงวัดนะครับ ผมก็เอาน้อง ไว้ฝากไว้ตรงนั้น ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ก็ผม ก็หาโอกาสหาจังหวะเพราะผมตอนช่วงที่ผมกลับมาบ้านเนี่ย ผม จะไปเอาอยู่แล้วนะครับ ก็จะ คือว่าผมต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปรับนะผมก็คิดอยู่ว่า จะเอาอะไรใส่น้องหมา มาดีนะครับกลับมาบ้านดีนะครับ ผมก็คิดอยู่เพราะว่าน้องหมาก็ น้องก็ตัวใหญ่แล้วนะครับก็ใส่ตะกร้าใส่อะไร มันคงไม่พอนะครับผมก็คิดอยู่ว่าถ้าใส่กระสอบมามันก็ทรมานนะครับก็เอ็นดูมากเลยนะครับ ผมก็วันนั้นผมก็ เมื่อวันมะรืนเนี่ยวัน ช่วงวันจะเข้าพรรษานั่นแหละ ผมตอนเช้าผมก็ตัดสินใจ ไปที่วัด ที่ในเมืองนะครับ ก็เพื่อที่จะไป เอาน้องใส่กระสอบนะครับเตรียมกระสอบเตรียม โซ่ไปกับว่าจะเอามาตอนเช้านั้น ไปก็ว่า ปรากฏว่า ไม่เจอไม่พบนะครับมันเป็นได้ยังไงนะครับที่น้องจะหายไปนะครับ ผมอยากจะ ทราบความจริงนะครับอยากจะรู้อยากจะทราบความจริงว่า น้องเนี่ย หายไปได้ยังไงแต่ที่แน่คือ น้องจะหายไปเองนะผมว่าเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนที่ช่วงอยู่ วัดน่ะ นะครับผมมีครั้งหนึ่งผมเดินออกจากวัดไปร้านเซเว่นนะครับ เดินออกจากวัดไปร้านเซเว่นเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ออกจากร้านเซเว่นไปหาจากวัดไปร้านเซเว่นก็ใช้เวลา ระยะเวลาก็ประมาณเกือบ500 เมตรนะครับก็มีทั้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแหละไปพอผม ไปถึงเข้าร้านเซเว่นแล้วเนี่ย นะครับเข้าไป ซื้อ สัมภาระอะไรเสร็จสรรพเนี่ยผมก็ ออกมานะครับเพราะว่าพนักงานเขาไม่ให้เข้าให้น้องเข้าเนาะผมก็คิดว่าแป๊บเดียว ก็เดี๋ยวออกมาก็ จะ นึกว่าน้องหมาเนี่ย จะอยู่แถวนั้นรอผมนะครับ เมื่อผมออกมาปุ๊บ ก็ ไม่เห็นเลยไม่เจอเลยนะครับก็ผมว่า เป็นครั้งแรกนะครับที่น้องหมาตามผมไปที่ร้านเซเว่นนะครับออกมาพอผมออกจากร้านเซเว่นมาปุ๊บผมก็ถาม พี่ๆลุงพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นว่าเห็นน้องหมาผมไหมลักษณะอย่างนี้เห็นไหมก็ไม่เห็นนะครับผมก็ สักพักหนึ่งหาเดินหาสักพักหนึ่งผมก็เริ่มถอดใจแล้วผมก็กะว่าจะเดินกลับไปวัด เพื่อที่จะ ไปเอามอเตอร์ไซค์มาตามหาน้องนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ เดินเข้าไปวัดปุ๊บ ผมก็โห ทึ่งมากเลยนะครับผมก็ทึ่งอยู่นิดนึงนะครับก็น้องหมาก็เล่นกับหมา ที่ในวัดน่ะนะครับ 2-3 ตัวนะครับเพราะหมาตัวใหญ่ 2-3 ตัวที่อยู่ในวัดอยู่แล้วนะครับ ก็เล่นกันแบบร่าเริงแจ่มใสนะครับ น้องหมาของผมนะครับชื่อเล่นว่าชื่อฌอนนะครับ ผมก็โอเคแล้วโอ้โหผมก็โอ้โห น้องเนี่ยคือ ฉลาดมากนะความจำดีนะครับผมก็อึ้งเหมือนกันว่าใช่ก็สัญชาตญาณของเขานะครับ ก็ผมก็ภูมิใจนะครับภูมิใจจริงๆผมนึกว่าน้องจะหลงหายไปที่อื่นแล้วคือเพราะว่า ผมน่ะเข้าไปร้านเซเว่นใช่ไหมแล้วก็ เขาไม่ให้พนักงานไม่ให้เข้าไปด้วย ก็คงจะ เดินไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยนะครับนะ ผมก็กลับมาวัด ก็ว่าจะเอามอเตอร์ไซค์ไป ตามหาอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าไปที่วัดแล้วนะครับ ไปอยู่ที่วัดเล่นกับ น้องหมาทั้งสองตัวที่วัดแล้วนะครับ ผมก็ดีใจภูมิใจนะครับณช่วงหนึ่งนะครับก็ หลายอาทิตย์แล้วนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ย ก็คือผม กลับมาอยู่บ้านยัง ได้แค่ไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ หายนะครับ หายโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ ถามใครคนที่อยู่ในวัดก็ไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็นก็ไม่เห็นมาวันสองวันแล้วอย่างเงี้ย ผมไม่เชื่อนะว่าน้องจะหาย ไปเองนะครับ ต้องมีคนอุ้มไปหรือ ไม่งั้นก็ผมสันนิษฐานนะครับมีคนในวัดเนี่ย รู้เห็นอาจจะก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ผมจะหาน้องหมาไม่เจอเนี่ยคนในวัดนั่นแหละนะผมขอเอ่ยพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับผมไม่อยากจะพาดพิงนะคนในวัดนั่นแหละก็เป็นคนอาจจะกลั่นแกล้งผมก็ได้อาจจะพูดยอพูดเล่นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ก็ อ้างว่า ก็ข่มผมว่าจะ ถ้าไม่เอาหมาไปวัดเนี่ยถ้าไม่เอาหมาไปบ้านเนี่ยก็จะเอาไปปล่อยนะไปปล่อยที่ป่าที่ดอยภูเขานะอะไรเงี้ยนะครับผมก็คิดครับผมจะเอาน้องหมากลับบ้านเนี่ยเนาะเดี๋ยววันสองวันนี้แหละ น่าจะไปวันนี้แหละเนี่ยทีแรกผมก็ว่าจะไปวันนั้นพอดีแหละ นั้นผมก็ยังไงอ่ะก็คือน้อยเนื้อต่ำใจต่อมใจนิดนึงอ่ะนะครับก็ กับคนในวัดน่ะผมก็เลย ไป กลับมาบ้านก่อนนะครับผมก็ เอาน้องเนี่ย เอาขังไว้ที่กุฏิเก่า ในวัดนั้นนะครับก็ กุฏิหลังนั้นก็ใหญ่นะครับข้างหลังกุฏิอีกทีนึงนะครับ ก็ขังไว้ตรงนั้นเอาข้าวเอาปลาเอาน้ำ ละทิ้งไว้นั่นก่อนเดี๋ยว ผมกลับมาบ้านเนี่ย ไม่นานไม่กี่วันก็กลับไปเอาอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นว่า หายไปเลย โดยไม่รู้สาเหตุเลยนะครับ ผมไม่เชื่อนะครับว่าน้องจะหายไปนะครับเพราะ ผมรู้ในผมพูดได้เต็มปากเต็มคำได้ไงว่าทำไมถึงน้องหมาถึงหายเองไปไม่ได้หรอกนะครับต้องมีคนพาไปต้องมีคนเอาออกไปนะครับ แต่เขาไม่บอกความจริงผมแค่นั้นเองนะครับ ผมไม่เชื่อนะครับ ขนาดผม ไปอยู่ ในเมืองอะนะครับนะอยู่ในเมืองวัดในเมืองนั่นแหละนะครับวัดที่น้องหายแหละนะครับน้องได้หายไปนั่นแหละ ก็เป็นอาทิตย์ 2-3 อาทิตย์นะครับเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์อย่างเงี้ยหรือบางครั้ง 2-3 วันต่ออาทิตย์หนึ่งนะ 2-3 วันก็จะกลับมา เอาน้องหมาเนี่ยทิ้งไว้ที่บ้านนี่แหละไว้ที่บ้าน ตัวเดียวนะครับ อยู่ตัวเดียวนะครับที่บ้านมันก็ไม่ขังไม่อะไรผมก็เอาไปปล่อย ให้เล่นอยู่ ในบ้านนี่แหละก็ใหญ่ นะครับก็ กว้างอยู่นะครับก็ไม่ได้ปิดประตูเหล็กอะไรขังเขานะครับ ก็ปล่อยให้เขาเล่นอยู่ในบ้าน ก็เอาน้ำเอาท่าอะไรก็ทิ้งไว้ตรงนี้วันสองวันก็จะกลับจากในเมืองมาบ้านทีนึงเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับเขาไม่หายไปไหน ผมมาปุ๊บเขาก็ดีใจจิตแจ่มใสร่าเริงนะครับกระโดดเข้ามาหาผมนะครับ เป็นน้องที่ เป็น นิสัยที่ร่าเริงแจ่มใสจริงๆนะครับ ก็ผม อยากจะเอาเขา มาชุบ เลี้ยง เหมือนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างผมนะครับ ก็เหมือนกับ เป็นชีวิตของผมผมต้องดูแลเขานะครับผมต้องดูแลน้องเขานะบางครั้ง แทบจะอาทิตย์ละครั้งนี่แหละนะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์ละครั้งนี่แหละตอนที่อยู่บ้านเนี่ยผมก็ ซื้ออาหารเม็ดหรือก็ พวก โครงไก่อะไรพวกเนี้ยก็ต้มให้น้อง ได้รับประทานนะครับ แล้วก็ บางครั้งผมก็อาบน้ำให้น้องนะครับ โดย เอาเห็บเอาหมัดออกให้หมดนะครับก็แค่นั้นนะครับ ก็พยายามจะเข้าใจในความเป็นธรรมชาตินะครับ แต่ไม่คิดว่าน้องจะหายไปแบบนี้ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุเนี่ยผม ว่าเป็นไปไม่ได้นะคงจะ ถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ย ผมไปอีกทีนึงไม่พบเจอเนี่ย งั้นแสดงว่า ต้องมีคนในวัด นั่นแหละ รู้เห็นที่แบบว่าต้อง เอาไปให้คนอื่นแล้วแน่ๆหรือ วานให้ใครเนี่ยเอาไปปล่อย ไปที่อื่นก็เป็นได้นะครับแล้วก็ปกปิดไม่บอกผมไม่บอกความจริงผมนะครับ ก็ผมสันนิษฐานนี้นะผมไม่ได้ ใส่ร้ายแบบเจาะจงนะ คุณจะรู้ตัวเองอะนะครับก็ผมก็ เมื่อวานมะรืนนี้ผมก็สอบถามคนในวัดแล้วนะครับว่าก็ไม่รู้ไม่เห็นเหมือนกันผมก็ถาม คนที่เคยพูดนะว่าจะเอาไปปล่อยนะในป่าในดอยเขานะ ก็ ไม่รู้ไม่เห็นเหมือนกัน <laughs> มันแปลกพิลึกไหมล่ะนะครับ ก็ผมก็เข้าใจผมก็ขอโทษนะครับที่แบบว่า บางครั้งให้น้องเนี่ย น้องก็ตามวัยอะเนาะน้องก็เป็น จิตแจ่มใสร่าเริงนะก็ขึ้นในโบสถ์วิหารก็ไป ขับถ่ายนะครับทิ้งผมก็ขออภัยนะครับก็ผมก็พยายาม คือ ไว้ไม่นานหรอกนะครับผมก็เอาขังไว้นั่นแหละ ผมก็เอากลางวันก็เอาไปขังไว้นะครับ ที่กุฏิหลังเก่านะครับแล้วก็ตอนตกเย็นๆมาก็ปล่อยคือแค่นั้นเองนะครับเพราะช่วงเย็นมาเขาก็ปิดประตูโบสถ์ปิดอะไรมันก็แค่นั้นเองก็ ปล่อยแล้วก็เขาก็เล่นกับ น้องหมา ตัวใหญ่ๆนะที่อยู่ในวัด 2-3 ตัวนั่นแหละนะครับก็อยู่ในวัดอยู่แล้ว นะครับก็ร่าเริงดีมากนะครับ ผม ไม่ใช่ว่าไม่ ใส่ใจไม่ดูแล น้องนะครับ เพราะว่าผมก็พยายามจะเข้าใจในความ เป็นธรรมชาติของเขาอุปนิสัย ความ บุคลิกร่าเริงของเขานะครับผมเข้าใจดีนะครับเพราะผมก็ได้เอาเขามาเลี้ยงแล้วเนี่ยผมก็ต้องปรับความเข้าใจกับเขา คอยดู น้องเขาว่าจะ มีอารมณ์อะไรยังไงแบบไหนนะครับ แต่ ผมไม่อยากจะเชื่อนะครับ ว่าน้องเขาจะหายจู่ๆก็หายไปโดยไม่รู้สาเหตุจริงๆเนี้ยนะครับผมก็คิดว่าโดนอุ้มไปแน่ๆนะครับโดนอุ้มไปแน่ๆผมก็ไม่อยากจะแจ้งความหรอกนะครับ ผม ไม่อยากแจ้งความหรอกเพราะความจริงมันก็เป็นความจริงวันค่ำนั่นแหละ มันต้อง มีคนในวัดนั่นแหละนะครับ คือผมไม่ได้โทษนะ คือก่อนหน้านี้นะครับก็มีคน ข่มผมเหมือนกันนะครับก็คนในวัดนั่นแหละผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันก็ข่มผมนั่นแหละแต่ไม่ผมก็คิดว่าก็พูดหยอกๆทำให้ผมว่าก็อยากจะให้ผมเอาไปเลยนะเอา น้องหมาเนี่ยไปไว้บ้านด่วนเลยนะอย่างนั้นงี้โอเคนั่นแหละ คือถ้าหากว่าอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยถ้าคุณ นะครับ ถ้าคุณเนี่ย เป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยคุณน่าจะบอกผมตรงๆว่าเอาไปให้คนอื่นเลี้ยงแล้วอย่างนี้ก็พูดมาตรงๆนี้ก็ได้ นะครับพูดมาตรงๆนี้ก็ได้นะครับผมก็จะได้ไม่ทุกข์ใจไม่ร้อนรนไม่ พลอยพะวงหากังวลหานะครับ สำหรับผมไม่รู้สาเหตุอะไรเลยอย่างเงี้ย มันไม่สบายใจนะครับ เพราะผมก็มีความผูกพันกับน้องนะครับ ผมก็ได้ ตั้งสัจจะ ปณิธานกับน้องนะว่าผมจะดูแลน้องจนกว่า เราจะจากกันไปนะครับก็แค่นั้นเองนะครับจะเลี้ยงน้องเป็นเพื่อนใครเหงานะครับ บ้านผมก็ เนื้อที่กว้างนะครับก็น้องก็ร่าเริงมากนะครับ ไว้วันพรุ่งนี้ผมก็ลุ้นดูอีกครั้งหนึ่งผมก็ก่อนผมมานี่วันสองวันนี้นะครับผมก็ฝากบอก ทางโน้นแล้วนะครับนะว่าถ้าพบเห็นขอให้โทรมาบอกผมนะครับนะว่าผมก็จะมาเอา แบบด่วนเลยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าพบเห็นนะครับนะฝากบอก ทางพระในวัดด้วยนะครับว่าถ้าพบเห็นเนี่ยขอให้โทรมาหาผมบอกผมผมก็จะรีบไปเอาด่วนอย่างเงี้ยนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ คือยังไงอ่ะคือผมไม่อยากจะ ให้มันเกิดแบบนี้นะครับ ผมไม่อยากจะเป็นทุกข์ใจแบบนี้นะครับผมอยากจะอยู่กับน้องมากกว่านะครับ ผมขอน้องคืนเถอะนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เนี้ยลิงก์ที่ผมถ่ายคลิปวิดีโอล่าสุดเนี้ยนะครับนะ ไว้ในใต้คลิปนี้นะครับนี่แหละน้องหมาที่ชื่อว่าฌอนนะครับมีลักษณะแบบนี้ แต่ผมเชื่อนะว่า น้องหมาไม่เป็นอะไรหรอกนะผมคิดว่าน้องหมา คงจะถูกคน อุ้มออกไปที่อื่นมากกว่านะเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมมีเปอร์เซ็นต์สูงแต่เปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าน้องหมาจะ ผมไม่อยู่ ประมาณอาทิตย์ได้มั้งจะหายไปเองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ แค่ 5-6 วันเองแล้วมั้งนะครับนะ ผมตอนช่วงที่ผมกลับมาบ้านเนี่ยคือไม่มีโอกาสไม่มีจังหวะที่กลับไป อย่างกระทันหัน นะครับเพราะว่า อากาศ สภาพอากาศฝนก็ยังไม่เอื้ออำนวยนะก็ยังตกอยู่นะครับผมก็เลย ไม่ได้ไปนะครับแล้วก็ก่อนที่ ผมจะไปเอาน้องอ่ะ นะครับผมก็ได้รับสายโทรศัพท์จากทางโน้นนะครับ2 วันนะครับว่าให้มาเอาน้องหมาไปนะอย่างนั้นอย่างนี้นะ น้อง นะคือทางโน้นนะครับเขาโทรมานะครับ เดี๋ยวน้องจะหายไปงั้นไม่เห็นมาวันสองวันอะไรไงแล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็พวกเนี้ยมันถ้าวันสองวันอย่างเงี้ยเหรอแสดงว่าคงจะหายไปก่อนนะสิหายไปก่อนที่ คนทางโน้นโทรมาบอกผมมาสิใช่ไหมล่ะ หายไปก่อนวันสองวันแล้วล่ะก่อนที่ผมจะไปเอาอ่ะมันต้องมีเงื่อนงำอ่ะสักอย่างหนึ่งแหละนะครับผมไม่อยากจะให้มันเกิดแบบนี้เดี๋ยวถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยผมเอามาได้เนี่ย นะครับ ผมพบเจอเนี่ยโดยบังเอิญเนี่ยก็ยังอยู่นั่นเนี่ย โอเคละผมก็จะรีบ นำตัวน้องน่ะ มากลับมาบ้านทันทีนะครับพร้อมกับ ซื้อข้าวซื้อปลาซื้ออะไรให้นะครับ ก็คงจะภูมิใจนะครับที่มีน้อง คือผมขอภาวนานะครับ ขอเถอะนะครับ จาก ท่าน ที่เปิดฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็ตามนะครับหรือว่า ใครอ่ะ คน บริเวณละแวก บ้านใกล้เคียงผมเนี่ยนะครับที่เข้ามารับชมผม ก็ตามนะครับก็จะรับรู้รับทราบเนี่ยก็ โอเค ก็ยินดีนะครับ คือ ผมก็รักนะครับมีความผูกพันมีความเมตตาปกตินั่นแหละเป็นปกตินะครับ แต่ว่าเราต้องรับผิดชอบไงนะครับนะ เรามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบดูแล มีความเมตตามีความรัก มีความอบอุ่นนะครับเรา ก็ต้องการนะครับ เนี่ยผมก็ อยู่บ้านก็ตัวคนเดียวนะครับยังไม่มีแฟนนะครับ ผมก็อยู่กับ ผมแบบนี้แหละนะครับอยู่ ให้ได้นะครับก็ห่างไกลจาก อะไรโรคร้ายที่ณปัจจุบันนี้เป็นนะครับก็โอเคแล้วล่ะผม ไม่ได้ไปคุกคีสุงสิงกับผู้คนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่า มีน้องคนเนี้ย มีน้องตัวเนี้ยเข้ามาในชีวิตก็ ผมก็พอใจแล้วนะครับ นะ ตัวเดียวนะซึ่งเป็นตัวผู้นะครับเป็นตัวผู้นะครับ ผม ก็แทบจะถ่ายคลิปน้อง แล้วก็อัพลงในโซเชียลในช่อง YouTube ของผมเนี่ย บ่อยครั้งนะครับนะก็ไปหาติดตามได้นะครับไปหาติดตามได้ในช่อง Channel ในช่องนี้แล้วก็ช่อง The Biggeorge ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์มาฝังไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าใคร ผมขอร้องนะครับว่าถ้าหากว่า แชร์จน เป็นเรื่องเป็นราวหรือเป็นประเด็นหรือเป็นข่าวเนี่ย ผม ก็อยากจะได้น้องคืนแค่นั้นเองนะครับผมก็มีความสุขแล้วนะครับ ตอนนี้ผมไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งนะครับผมก็เป็นห่วงมากนะครับ ผมอยากจะ อยู่กับน้องนะครับ นะผมก็ คนเราก็มีความรักนะครับความผูกพันมีความเมตตานะครับ ผมก็อยากจะได้น้องคืนนะครับก็รูปร่างสันฐาน สัญลักษณ์ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับนั่นแหละก็ล่าสุดเลยนะครับ ก็ที่ผมโพสต์ มาเนี่ยก็ได้7 วันพอดีแล้วมั้งนะครับนะก็ น้องหมาที่ผมถ่ายเล่น กับน้องที่ในวัดนะครับนะในวัดนั่นแหละนะครับ ก็ตัวก็ใหญ่พอสมควรนะครับก็ใหญ่อยู่นะครับ ก็อายุได้ก็ประมาณ น่า จะ4 เดือน 5 เดือนนี้แล้วนะครับนะ5 เดือนนี้แล้วนะครับเพราะผมก็ได้ถ่ายคลิปนะตั้งแต่วันที่ผมไปเอามานะครับ เหมือนกันนะครับก็ยังมีหมดนะครับมีเป็นช่วงเป็นช่วงนี้แหละนะครับโอเคครับ ก็ผมภาวนานะครับว่า วันพรุ่งนี้เนี่ย นะครับผมก็จะ ไปหาน้องอีกทีนะครับ ที่หายไป ที่หายไปนะ จากที่ในวัดนั่นแหละนะครับหาน้องอีกทีไปตามหาเบาะแสอีกทีนึงนะครับ ว่าจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแน่ วันนั้นเมื่อวันสองวันที่ผมไปเนี่ยก่อนเข้าพรรษานะวันอาสาฬหบูชาเนี่ยคือผมไปตอนเช้า ไม่เห็นไม่พบเห็นเลยนะครับ นะ มันผมไม่เชื่อหรอกนะครับว่าน้องจะ หายไปเองนะครับโดยเจ้าของไม่อยู่อย่างนั้น อย่างนี้อย่างนี้มันอ้างไม่ได้หรอกนะครับเพราะผมรู้ดีว่าน้องอ่ะผมไม่ไปไหนหรอกนะครับ ขนาดผมตามผมไปเซเว่นก็ยังกลับมาเองเลยนะยังกลับมาวัดเองเลยนะครับ นะผมมิฉะนั้นผมไม่เชื่อนะครับขนาดผมเอาทิ้งไว้ที่บ้านเนี่ยแล้วผมไปอยู่ในเมืองที่วัดนั้นนะครับเป็นอาทิตย์เงี้ยวันสองวันผมก็จะมาที่เอาอาหารเม็ดเอาข้าวให้น้องที่นี่นะครับเขาก็ยังอยู่ที่นี่เลยนะครับ เวลาผมจะกลับไปในเมืองผมก็ออกจากปากซอยเขาก็ไปส่งผมที่วิ่งตามจ้อยๆไปกับรถกับลาผมจ้อยที่ปากซอยก็แค่นั้นเองผมก็ไปตามผมขับรถตามผมผมไม่แบบว่า ไล่กลับ ไปบ้านไปนั่นไปนี่ เขาก็กลับมาเองนะครับนะเขาก็ตามผมไปแค่นั้นแหละตรงนั้นเองแล้วก็ออกแล้วก็ วันสองวันผมก็กลับมาก็เขาก็อยู่ในบ้านรอแค่นั้นเองนะเพราะว่าบ้านผมเนี่ยก็ไม่ได้มีรั้วเป็นรั้วอะไรไม่ชิดนะครับเขาก็ออกไปได้นะแต่เขาก็อยู่ในบ้านนี่แหละ ในโรงงานเก่านี่แหละรอนะครับ น้องตัวนี้ผมอยากได้คืนจริงๆนะครับวันพรุ่งนี้ผมภาวนาขอให้เจอขอให้พบเจอนะครับ ผมก็ฝากบอก คนที่โน่นแล้วนะครับว่าถ้าพบเห็นเมื่อไหร่ก็โทรมาบอกผมก็แล้วกันผมจะไปเอาทันทีเงี้ย ก็เงียบเลยนะครับวันสองวันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะย่องไปดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับ